ธรรมะมีประโยชน์กับชีวิตอย่างไร ธรรมะอยู่ในทุกวันของชีวิตเรา อยู่ในเวลาที่เรารู้ว่า ตอนนี้กำลังโกรธ อยู่ในเวลาที่เราเหนื่อย แล้วรู้ว่าควรพัก หรืออยู่ในจังหวะที่เราเห็นว่า ทุกอย่างที่เคยยึด มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ประโยชน์ของธรรมะไม่ได้อยู่ที่เราพูดธรรมะได้เก่ง แต่อยู่ที่เรามีใจที่รู้เท่าทันตัวเองมากขึ้น เมื่อใจเริ่มรู้เท่าทัน เราจะไม่โกรธนานเหมือนเดิม ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเก่า และไม่หลงเชื่อความคิดของตัวเองง่ายๆ เพราะเริ่มเห็นว่าทุกความรู้สึกมันมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด ในเวลาทำงาน ธรรมะช่วยให้เรามีสติอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่เร่งเกินไป ไม่ช้าเกินไป รู้จังหวะของตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก เมื่อไหร่ควรเดินต่อ สมาธิจะช่วยให้ใจนิ่งพอ ส่วนปัญญาจะช่วยให้มองเห็นทางออก ทำให้เรารับมือกับความเครียดได้โดยไม่ต้องหนี ในเรื่องของความสัมพันธ์ ธรรมะช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เพราะเมื่อรู้ทันใจตัวเอง เราจะเห็นว่าคนอื่นก็มีความทุกข์แบบเดียวกัน เราจะเริ่มพูดนุ่มนวลขึ้น ฟังมากขึ้น และให้อภัยได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องฝืนใจ เมื่อมีธรรมะในใจ ชีวิตจะไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่จะอยู่กับทุกอย่างได้ด้วยความเข้าใจ เราไม่ต้องพยายามให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ธรรมะไม่ได้ทำให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์ขึ้น แต่มันทำให้ชีวิตกลับมาปกติธรรมดาและเรียบง่ายขึ้น ทำให้เรารักได้โดยไม่ต้องครอบครอง และเมื่อถึงเวลาที่ต้องสูญเสีย เราก็เข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อเข้าใจธรรมะ ชีวิตจะไม่ต้องหนีความจริงอีกต่อไป เพราะเราจะรู้ว่า ความสุข ความทุกข์ ความเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนี้เท่านั้นเอง นี่แหละ ประโยชน์ของธรรมะเบื้องต้นที่เราทุกคนควรมีติดใจไว้